สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด
สวัสดีครับได้เวลาของจับจ้องมองจีนครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศจีนในทุกมิติกับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับตลอดทั้งปี 2568 นี้รายการจับจ้องมองจีนร่วมเฉลิมฉลองปีทองแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศจีนครบรอบ 50 ปีนะครับซึ่งตลอดทั้งปีนี้จะมีกิจกรรมต่างๆจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่รวมไปถึงคอนเสิร์ตที่เพิ่งจะจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ในชื่อว่ามีเธอมีฉันมีกันคือเราซึ่งเป็นงานคอนเสิร์ตที่ได้รวบรวมเอาความโดดเด่นความเป็นเอกลักษณ์ของทางดนตรีทั้งสองแผ่นดินทั้งไทยและจีนมาผสมผสานกันอย่างลงตัวงานนี้จะน่าประทับใจขนาดไหนไปติดตามบรรยากาศพร้อมกันในช่วง China Thai Special ครับ
เสียงดนตรีอันไพเราะน่าประทับใจได้รับการบรรเลงณห้องสังคีตวัฒนา สถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา เมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา เป็นหนังสือกลางที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์สุดแน่นแฟ้น ระหว่างไทยและจีน กับคอนเสิร์ต มีเธอมีฉัน มีกันคือเรา งานนี้จัดขึ้นเพื่อร่วมเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ 50 ปีไทยจีนโดยมีผู้อยู่เบื้องหลังมากความสามารถมากมายที่ต่างพร้อมใจและภาคภูมิใจในการได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ อาจารย์เอกรัฐเปิดใจถึงแนวคิดในการจัดงานที่เกิดขึ้นตั้งแต่ 2 ปีที่ผ่านมา เพื่อหวังผสมผสานดนตรี ศิลปะ และปรัชญาจีนเข้าด้วยกันอย่างกลมกลืน ในวาระฉลองความสัมพันธ์ไทยจีนนั่นเองค่ะ
ที่มาที่ไปนะครับก็คือมันเป็นความร่วมมือของภาคประชาชนนะครับที่เรามีความดำริเรื่องนี้มาว่าปีนี้จะเป็นปีครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีไทยจีน เราก็เลยได้มีการร่วมมือกันทำการบ้านมา 2 ปี โดยมีการรวบรวมศิลปินจากที่ต่างๆ ที่ไม่ใช่แค่นักดนตรีไทยจีนนะครับแต่จะมีทั้งนักวาดภาพนะครับนักวิทยายุทธนักหมากล้อมไปจนถึงนักประพันธ์นะครับซึ่งมีการออกแบบสร้างสรรค์งานเพื่องานนี้โดยเฉพาะ แนวเพลงนะครับใช้ความคิดตั้งต้นก็คือใช้ปรัชญาฟ้าดินคนมาเพื่อประกอบถึงความสำคัญระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ แต่คราวนี้เราก็จะสื่อสารถึงมนุษย์ด้วยกัน ซึ่งก็คือหมายถึง คนไทยและคนจีน แต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเพลงของเราจะสื่อสารไปถึงว่าความเป็นพลาดอนภาพไม่แบ่งแยกว่าเป็นไทยหรือเป็นจีนหรือเป็นชาติไหนทุกคนคือพี่น้องกัน
ที่น่าตื่นเต้นคืองานนี้เป็นงานสร้างสรรค์ดนตรีบูรณาการไทยจีนครั้งแรกในประเทศไทยด้วยวงดนตรีคลาสสิกแบบผสมผสานระหว่างวงแชมเบอร์ออเคสตราตะวันตก 17 ชิ้น กับเครื่องดนตรีที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของไทยและจีน เช่น กู่ฉินกับพิณเปี๊ยะ ผีผากับปี่ใน และความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง ก็คือการนำศิลปะแขนงต่างๆ ของทั้งไทยและจีนเข้ามาประกอบเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องกันระหว่างศิลปะกับดนตรี ภายใต้กรอบแนวคิดธรรมชาตินิยม เช่น การร่ายรำวิทยายุทธไทยและจีน การวาดภาพพู่กันจีนแบบผสมผสาน การเขียนพู่กัน และการเล่นหมากล้อม
คอนเซปต์ดนตรีในครั้งนี้คือเรามีการบูรณาการ ศิลปะชนิดต่างๆให้เสมือนหนึ่งว่าศิลปะชนิดต่างๆเป็นเครื่องดนตรีอันนี้เป็นสิ่งที่ครั้งแรกไม่มีที่ไหนเขาเคยทำนะครับเราให้สิ่งต่างๆเป็นเครื่องดนตรีทำมาด้วยกันและให้ความสำคัญกับทุกความกลมกลืนให้เกิดขึ้นพร้อมกันเพื่อจะสื่อสารออกไปสู่โลกภายนอกว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหรอกครับเรียกว่าสายศิลป์สายวิทย์สุดท้ายแล้วมนุษย์มีสมองสองข้างมีมือสองข้าง สุดท้ายแล้วคนทุกคนสามารถเรียนรู้ไปมาเรียนรู้ทุกอย่างไปในโลกใบนี้ไปได้ตลอดเวลาครับ
ส่วนการบรรเลงเพลงสุดไพเราะลึกซึ้งในงานนี้ โดยวาทยากรมากความสามารถ อย่างดร.ภมรพันธ์ มีดีกรีรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในรายการ The American Prize สาขาการอำนวยเพลง แถมยังได้รับเชิญเป็นวาทยากรให้วงดนตรีชั้นนำในหลายประเทศ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาการอำนวยเพลง และรวมวงใหญ่ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล อาจารย์เปิดใจถึงการมาทำหน้าที่ในงานครั้งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของการที่นำเอาศิลปินชาวจีนแล้วก็ชาวไทยนะคะ แล้วก็เครื่องดนตรีไทยแล้วก็เครื่องดนตรีจีนเนี่ยเข้ามาร่วมบรรเลงในคอนเสิร์ตในครั้งนี้อะค่ะ ก็เหมือนกับได้ผสมผสานระหว่างดนตรีทั้งสองเครื่องนี้ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ถูกหยิบยกประพันธ์ขึ้นมาใหม่ แล้วก็บรรเลงอยู่หน้าวงเล่นกับเครื่องดนตรีที่เป็นดนตรีตะวันตกด้วยอะค่ะในด้านการฝึกซ้อมก็ค่อนข้างเป็นไปได้ ยากเหมือนกัน เพราะเนื่องจากว่ากลุ่มของเครื่องดนตรีไทยเนี่ยเขาก็จะไม่ได้อ่านโน้ตดนตรีสากลนะคะ เครื่องดนตรีจีนก็เป็นเหมือนกัน แล้วก็คราวนี้การซ้อมเนี่ยมันก็เลยต้องมีลักษณะของการตกลงกัน แล้วก็พูดคุยกันในเรื่องของ detail ตั้งแต่ตอนเริ่มก่อนนะคะ แล้วก็มีการแบบจะต้องนัดแนะทั้งกลุ่มที่อ่านโน้ตแล้วก็ไม่อ่านโน้ตนะคะพอซ้อมเนี่ยมันก็ค่อยๆรวมกันไปอย่างต่อเนื่องนะคะ การรวมกันของครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทุกคนอยากให้นำเอาดนตรีทั้งสองประเทศเนี่ยมาผสมผสาน แล้วก็ร่วมเล่นดนตรีในวัฒนธรรมแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ
มาที่คุณมรกตนักประพันธ์เพลงมากความสามารถ ผู้ประพันธ์เพลงให้กับวงดนตรีชั้นนำและมีผลงานแสดงในคอนเสิร์ตระดับนานาชาติมากมาย เป็นผู้ประพันธ์เพลงในงานนี้เจ้าตัวรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานที่นำเครื่องดนตรีไทยจีนมาผสมผสานกันอย่างลงตัวจนกลายเป็นผลงานที่น่าจดจำ
สำหรับแรงบันดาลใจได้แรงบันดาลใจจากอาจารย์เอกรัตน์จันทรธิติการครับในการถ่ายทอดเรื่องของปรัชญาฟ้าดินคนซึ่งเป็นปรัชญาของทางจีนครับแล้วก็เอาปรัชญานี้มาสื่อจากความเป็นนามธรรมมาสู่รูปแบบรูปธรรมที่เป็นดนตรีแล้วก็สื่อผสมกับศิลปะแขนงอื่นๆซึ่งใช้วัฒนธรรมไทยและจีนมาผสมกันครับผม สำหรับบทเพลงนี้มีความพิเศษตรงที่บทเพลงนี้เราต้องการสื่อถึงความสัมพันธ์ไทยจีนแล้วก็ได้นำเอาเครื่องดนตรีที่มาจากประเทศจีนและประเทศไทยนะครับสำหรับเครื่องดนตรีจีนเนี่ยเราได้นำเอากูฉินและผีผาส่วนเครื่องดนตรีไทยเราได้เอาปี่ในระนาดเอกแล้วก็เครื่องดนตรีทางเหนือครับเป็นเครื่องพิณเปียะครับแล้วก็เอามาผสมผสานกันร่วมกับวง Chamber Orchestra อีก17ชิ้นเป็นการรวมทั้งไทยจีนแล้วก็เครื่องดนตรีตะวันตกเข้าด้วยกันครับผมในบทเพลงก็จะมี ท่อนต่างๆซึ่งได้แก่ท่อนที่คำพรวิถีธรณีวิจรแล้วก็พาราดอนวิสุทธ์ครับสามท่อนนี้ก็จะเป็นท่อนที่จะสื่อถึงฟ้าดินคนก็ท่อนฟ้าเนี่ยครับก็จะมีการใช้เครื่องดนตรีพิณเปียแล้วก็กูฉินร่วมบรรเลงด้วยกันเป็นเครื่องดนตรีที่มีความลึกซึ้งทางเสียงแล้วก็อารมณ์ทางปรัชญาครับผม
หนึ่งไฮไลท์ของงานนี้คือบรรดานักดนตรีและนักแสดงรวมถึงศิลปินชื่อดังมากมายมาร่วมสร้างสรรค์ผลงานทั้งที่เป็นชาวไทยและชาวจีนรวมทั้งผู้แสดงทั้งสองท่านนี้อย่างหยางเพ่ยหลุนผู้บรรเลงกู่ฉินและพีรศิลป์ผู้บรรเลงพินเปี๊ยะ เสียงกู่ฉินและพินเปี๊ยะเข้ากันอย่างลงตัวถึงแม้จะเป็นเครื่องดนตรีและนักดนตรีจากสองชาติทั้งคู่เล่าถึงความประทับใจในครั้งนี้ที่ได้เล่นดนตรีร่วมกันรวมถึงมิตรภาพที่เกิดขึ้นระหว่างฝึกซ้อมด้วยค่ะ
我感觉非常的棒，这是一场非常动听的音乐会。我今天演出的曲目，它源于流水，流水它是生生不息，所以说我也希望我们中泰的友谊也可以像流水一样。
ปีที่แล้วครับผมกับทีมทางสถาบันดนตรีเขาได้ไปทางที่จีนนะครับแล้วก็ได้ไปที่มหาลัยหนันจิงที่เขาอยู่ใช่ พวกเราก็ได้เจอกันแล้วก็ทำงานกันที่นั่นครับคือครั้งแรกที่เจอเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ nice มากครับแล้วก็ friendly สุดๆไปเลยแล้วก็คอยมาเข้ามาคุยกับผมตลอดเวลาเลยทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายมากครับแล้วก็เขาเล่นกู่ฉินได้ประทับใจผมมากๆครับมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยฟังมาก่อนเลยครับว่ากู่ฉินเนี่ยจะพิเศษขนาดนี้ครับใช่ผมคิดว่าเครื่องดนตรีของผมที่ชื่อว่าพินเปียนะครับกับกู่ฉินของเขาเนี่ยมีความเข้ากันอย่างมากครับรู้สึกเหมือนกับเป็นพี่น้องที่พลัดพรากจากกันเลยครับหรือว่าแค่ตัวคนละที่ครับใช่ประมาณนั้นเลยครับคือทั้งเทคนิคการเล่นทั้งเสียงที่ออกมาเนี่ย ผมกับเขาสามารถเล่นได้เหมือนกันมากๆครับใช่ ผมในเรื่องของการเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกของเพลง ที่เราได้เล่นร่วมกันครับมันมีความรู้สึกที่แบบว่าเราสามารถเชื่อมต่อกันได้โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรกันแค่เล่นดนตรีก็สามารถคุยกันได้แล้วครับ
มาถึงตรงนี้สัมผัสได้เลยค่ะว่า มีเธอมีฉันมีกันคือเรา เป็นยิ่งกว่าคอนเสิร์ตเฉลิมฉลอง แต่เป็นการสื่อถึงความกลมกลืนของสรรพสิ่ง ภายใต้ปรัชญาจีน ฟ้าดินคน ที่สะท้อนให้เห็นว่ามนุษยชาติทั้งปวง มีฟ้าให้กำเนิด มีพื้นดินหล่อเลี้ยง ด้วยเหตุนี้ความเป็นคนก็แยกไม่ออกจากคำว่าเรา เป็นคำว่าเราที่ประกอบขึ้นจากเธอและฉัน อันสะท้อนถึงความรัก ความกลมเกลียว และภราดรภาพ อันบริสุทธิ์ข้ามพ้นคำว่าชาติหรือเผ่าพันธุ์ออกไป เช่นเดียวกับความกลมกลืนของโลกและจักรวาล และเฉกเช่นเดียวกันกับความผูกพันอันแน่นแฟ้น ระหว่างบ้านพี่เมืองน้อง อย่างจีนและไทยนั่นเอง
จริงๆแล้วความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีเป็นแค่หมุดหมายนะครับความสัมพันธ์เราเนี่ยมันมีมายาวนานมากกว่านั้นและถ้ายังมีเธอมีฉันมีกันคือเราอยู่ผมมั่นใจว่าความสัมพันธ์ครบรอบ100 ปี 150 ปีหรือ200 ปีจะต้องมีมาข้างหน้าได้อย่างแน่นอนครับ
ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับกลับมาพลาดไม่ได้ครับจะพาท่านผู้ชมไปเจาะลึกทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังกว่าจะเป็นงานชุนหวานงานกาล่าไนท์ในเทศกาลตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ของประเทศจีนพวกเขาต้องมีการเตรียมตัวมีการเตรียมพร้อมกันหนักขนาดไหนเดี๋ยวกลับมาจับจ้องมองจีนครับ